สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นิกกี้กำลังมาที่ Jucker Farm นะคะ
ที่นี่เขาจะจัดเทศกาลฟักทองทุกปีในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ที่นี่ก็เป็นที่ดังของคนท้องถิ่นในซูริกเลยนะคะ เขาก็จะมีการตกแต่งการประกวด และฟักทองหลายร้อยพันเลยค่ะ ก่อนมาเราก็ต้องซื้อตั๋วก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่มีที่จอดรถเลยนะคะ เขาก็แนะนำในเว็บไซต์เขาเลยว่าเราต้องนั่งรถบัสมาที่นี่เท่านั้น มาถึงก็เจอ chest เลยนะคะ อันนี้เขาทำด้วยเป็น pumpkin หมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีแอปเปิลหลายพันเลยนะคะ เราสามารถหยิบถุง แล้วก็เลือกแอปเปิลแล้วก็จ่ายด้วยสแกนได้เลยค่ะ
Yeah ซื้อ pumpkin เองได้เลย แล้วก็มี Transformer ด้วย สุดยอด This is Optimus Prime if you didn't know.
No, I did not know.
ดูดิทุกคนสวยมากเลยนะ มี pumpkin farm แล้วตรงนั้นก็จะเป็นทะเลสาบอยู่ข้างหลังอะ
And the arrow?
คนตอนนี้หิวกันมากเลย เราต้องหาอะไรกิน They even have a pumpkin game here. Oh, they have goat.
ตอนที่เรามาที่นี่นะคะ ทุกคนเราไม่ได้คิดเลยว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ คนเยอะมาก เขามีทั้ง apple farm มีทั้ง berry farm แล้วก็ผักผลไม้อะไรอีกเยอะเลยค่ะที่นี่ ที่ Jucker Farm เขาก็จะเปิดตั้งแต่วันที่ 20 กันยายนจนถึงวันที่ 26 ตุลาคมค่ะ ตัวโปเกมอนนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยนะคะ สวยมาก ตัวจริงแล้วว่าใหญ่มากเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เดินรอบฟาร์มนะคะ แล้วก็เล็งดูว่าเราจะกินอะไร ที่จริงพวกเราอยากจะลอง pumpkin soup มากเลยค่ะ แต่วันนี้อากาศร้อน แล้วอาหารที่นี่ทุกอย่าง fresh จากฟาร์มเขาเลยนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะมี pumpkin อยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ ทุกคนอันนี้เป็นเครื่อง Apple Juice นะคะ เราสามารถซื้อ Fresh Apple Juice จากที่นี่ได้เลยค่ะ ไม่สดไปกว่านี้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารในฟาร์มนะคะ ซึ่งเราไม่ได้กินอะไรกันในนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอาหารพวก standard ทั่วไปอะค่ะ
หาของกินนะคะ ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรอาหารแบบอยากกินทุกอย่างเลยอะ
นี่เราก็มาอยู่ Grill Station นะคะ ซึ่งก็เป็น station ที่ the most popular ที่สุดเลยค่ะ ก็จะมีหมูแล้วก็มีเนื้อ sausage เรารอนานเหมือนกันนะคะ คนต่อแถวยาวมาก คนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาจะชอบกิน sausage กันมากเลยค่ะ
Yeah.
Ketchup and mayo.
Finally ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็หาที่นั่งที่ perfect ที่สุดเลยค่ะ มองทะเลสาบไปด้วยกินไปด้วย ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ขนาดไส้กรอกยังมีpumpkin อยู่ข้างในเลยค่ะ นิกกี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ แล้วอร่อยมาก พูดตรงๆทุกวันนี้นิกกี้ยังนึกถึง sausage นี้อยู่เลยนะคะ
อร่อยมาก ได้แล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็น pumpkin fries นะคะ จากที่ฟาร์มเลย แล้วก็มีซอสด้วย นี่น่าจะเป็น mayo แล้วก็มี pumpkin season อยู่ข้างในนะคะ
Like a cocktail sauce, I think.
Yeah, I think it's sriracha and mayo in there. หอมมากทุกคน
Mm.
Good. Look at that.
กี้ก็ลืมเล่าไปเลยนะคะทุกคนเวลาเราซื้อของที่นี่หรือส่วนใหญ่แล้วเราไปที่ไหนที่สวิตเนี่ย ยิ่งเราไปที่ฟาร์มนะคะ เขาจะไว้ใจคุณนะคะ ว่าคุณจะจ่ายถูกต้อง ก็จะมีป้ายเขียนนะคะว่าราคาเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะมีสแกนให้เราสแกนเองเลยนะคะ ไม่มีใครมาเช็คนะว่าเราอะจ่ายถูกหรือเปล่า คือคนที่เนี่ยเขาไว้ใจกันขนาดนี้เลยค่ะ นี่ก็น่ารักมากเลยนะคะ เขาก็มีดอกไม้แห้ง แล้วก็มีpumpkin ด้วย อันนี้เขาจะจัดกันแบบนี้นะคะในหน้า autumn เดี๋ยวนิกกี้จะพาไปดูนะคะว่าใน Farmers Market เขามีอะไรขายกันบ้าง ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกผลไม้ผักที่มาจากฟาร์มเขาเองเลยค่ะ ในนี้ก็มีของสดเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีพวก Nacho Chips ทำมาด้วยจาก pumpkin มี pumpkin jam apple jam มีป๊อปคอร์นด้วยนะคะ แล้วก็มีหลากหลายเลยค่ะ มีพวกซอส มีไอติม มีชีส of course แต่ว่านิกกี้กับแฟนไม่ได้ซื้ออะไรกันเลยค่ะ เพราะว่าเราปกติเราไม่ค่อยชอบกินอะไรแบบนี้ แต่ว่านิกกี้คิดว่าร้านนี้มันน่ารักมาก And now พออาหารย่อยแล้วนะคะ เราก็ต้องหา dessert กินค่ะ โดนัท pumpkin อันนี้นิกกี้เล็งมาตั้งแต่แรกเลยคือน่าอร่อยมาก เราก็เลยสั่งโดนัท1ชิ้น แล้วก็ vanilla pumpkin roll ค่ะ
Wow, that looks amazing. Oh, the sun is out for this.
พอกินเสร็จแล้วเราก็เดินอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้อิ่มกันมาก แต่ก่อนกลับนะคะ เรามาเจอ Apple Pie Station ค่ะ แฟนนิกกี้ก็รีบซื้อเลยนะคะ เป็นของโปรดของเขาเลยค่ะ อันนี้จะเป็น Apple Pie แล้วก็ราดด้วย Vanilla Sauce นะคะ สำหรับนิกกี้ก็เฉยๆนะคะ เพราะเราเป็นคนที่ไม่ชอบกิน Apple Pie หรือ Apple Cake ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเดินดูฟาร์มเขาก่อนกลับบ้านค่ะ โอ้โห ฟาร์มนี้ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็สวยด้วย เพราะว่าเราสามารถมองเห็นทะเลสาบได้ด้วยค่ะ พอตอนนี้หน้าร้อนหมดแล้วนะคะ เขาก็เลยให้เข้ามาแล้วก็สามารถหยิบเก็บผลไม้อะไรที่เราเห็นได้ฟรีเลยนะคะ นิกกี้ก็จะเห็นคนมาเก็บ fennel กันเยอะมาก แล้วก็มากินแอปเปิลกันค่ะ
Oh, here, see, people picked it already. เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะ pick fennel ขึ้นมาเอง กลิ่นหอมมากทุกคน เนี่ยทุกคน pumpkin and then one over there. นี่ทุกคน pumpkin เต็มเลย Yeah, but they all have holes. Nice.
From the tree. All right, try.
That is so good.
Really?
Sour. White. ดูเนื้อสิทุกคนขาวมาก
สำหรับวิดีโอนี้ก็จบแล้วนะคะ โอ้โห นิกกี้ปลื้มกับ Jucker Farm มากเลยค่ะ พอนึกถึงแล้วก็อยากจะกลับไปอีกรอบนึงเลยนะคะ ไฮไลท์สำหรับนิกกี้วันนี้ก็พูดยากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็คงจะเป็นโปเกมอน decoration ที่เขาทำอะค่ะ คือเก่งมาก แล้วก็อาหารนี่ก็คือ sausage กับโดนัทค่ะ ซึ่งเป็นของโปรดนิกกี้เลย ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย